สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงค่ะและข้อนี้สำคัญไม่น้อยเช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นดวงรวมฉะนั้นค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปนะคะ เอาละค่ะขออนุญาตแจ้งสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่16สิงหาคมนะคะถึงวันที่16กันยายนและคลิปนี้ค่ะท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะชาวราศีสิงห์มาเริ่มฟังกันเลยนะคะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนปี64นะคะช่วงระยะเวลาเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างเราจะได้เตรียมตัวรับมือและเราจะได้ระมัดระวังนะคะหากมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับท่านเรียกได้ว่าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้แก้ไขได้ถูกทางนั่นเองค่ะและที่สำคัญการที่เราดูดวงข้อดีก็มีตรงนี้ล่ะค่ะอะไรที่มันไม่ดีเราจะได้ระมัดระวังดีก็จะบอกว่าดีด้วยนะคะหากไม่ดีก็จะเตือนจะไม่เก็บ จะไม่ปิดบังนั่นเองค่ะก่อนอื่นภาพรวมของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะภาพรวมของชาวราศีสิงห์เดือนกันยายนนะคะท่านจะมีการเดินทางใกล้ๆเพิ่มมากขึ้นชีวิตจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นการเหนื่อยที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะจะเป็นการเหนื่อยที่ ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองการเงินของท่านจะเข้ามาดีนะคะแต่ว่าท่านนั้น จะได้เงินจากความขยันความรู้ความสามารถของตัวท่านเองนะคะและเดือนนี้ท่านจะมีโชคมีลาภทั้งเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าจะเป็นในลักษณะใดขอให้ท่านนั้นฟังไปเรื่อยๆนะคะขอให้มีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆค่ะชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดที่รุนแรงนะคะพูดดีจะได้รับแต่สิ่งดีๆแต่ถ้าท่านพูดไม่ดีหรือว่าพูดไม่คิดชีวิตของท่านนั้นจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะภาพรวมเราพูดแล้วนะคะเราเตือนแล้วนะทีนี้เราก็มาเจาะลึกที่การงานของท่านกันเลยนะคะการงานของท่านในช่วงเดือนนี้อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะว่าไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะท่านจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานเพิ่มมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนนี้มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะคะเรียกได้ว่าคนเดียวทำหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันหรือว่ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะเดินทางเพื่อติดต่อพูดคุยตกลงเรื่องผลประโยชน์เรื่องงานข้อนี้ก็มีบ่อยหรือเดินทางไปทำงานนอกสถานที่โดยที่ ตัวท่านเองนั้นช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีนะแต่ช่วงเดือนนี้ละค่ะจะมีเหตุให้ได้เดินทางออกไปทำงานนอกสถานที่บ่อยครั้งขึ้นนะคะและใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการขนส่งต่างๆนะคะช่วงเดือนนี้แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวไม่ค่อยได้อยู่กับที่ค่ะและใครที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำก็ด้วยนะคะเดือนนี้ถ้าท่านเปิดตัวหรือว่าติดต่อลูกค้าเก่าๆหรือว่าติดต่อคนที่ท่านนั้น เคยของานพิเศษหรือเขาเคยให้งานพิเศษท่านทำนะคะช่วงเดือนนี้เปิดตัวช่วงนี้รับงานได้นะสมมุตินะหากท่านเปิดตัวว่าช่วงนี้ท่านรับงานได้นะท่านจะมีโอกาสได้งานพิเศษทำแน่นอนค่ะเพราะว่าหลายๆท่านอยากจะใช้ไหว้วานท่านหรือว่าอยากจะให้ทำงานอยากจะให้ท่านนั้นทำงานให้นะคะแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าตกลงแล้วท่านจะว่างทำให้เขาหรือไม่เขาก็จ้องๆอยู่นะเพราะพื้นดวงบอกว่าหากตัวท่านเองต้องการอะไรแล้วในช่วงระยะเวลานี้นะคะต้องการงานหรือว่าต้องการเงินถ้าท่านเปิดตัวหรือว่าติดต่อพูดคุยหรือว่าติดต่อเจรจาท่านจะได้หรือท่านจะสมหวังในเรื่องนั้นๆนั่นเองนะคะเรียกได้ว่าอยากได้อะไรให้พูดค่ะช่วงเดือนนี้หรือท่านเองจะมีคนเข้ามาไหว้วานให้ช่วยเหลือหรือว่าไหว้วานให้ทำนั่นทำนี่นะคะนี่ก็เป็นที่มาของงานพิเศษด้วยเช่นเดียวกันค่ะเรียกได้ว่าดวงเริ่มฟื้นตัวหรือว่าดวงเริ่มจะเปิดนะคะงานก็จะเริ่มเข้ามาค่ะส่วนท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้นะคะจะมีงานเพิ่มเข้ามาทั้งงานที่ท่านนั้นรับผิดชอบเป็นประจำงานของท่านจะเยอะขึ้นนะคะและจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานค่ะไหว้วานให้ช่วยเหลืองานของคนอื่นหรืออาจจะได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่นชั่วคราวนะคะ หรือช่วยเหลือแก้ไขงานให้กับคนอื่นข้อนี้มีและเด่นชัดด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเตรียมตัวหน่วยได้เลยค่ะและช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีสิงห์ให้ระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะนักลงทุนต่างๆหรือหากมีคนเข้ามาชักชวนท่านไปทำอะไรแล้วก็ตามนะคะให้ระมัดระวังค่ะคนจะเข้ามาหลอกลวงหรือชักชวนเราไปทำงานใหม่ๆที่เรานั้นไม่ถนัดและไม่คุ้นเคยนะคะหรือระวังเรื่องการต่อรองเรื่องของงานด้วยในช่วงระยะเวลานี้และสิ่งหลายอย่างจะไม่เป็นไปตามดังที่ท่านนั้น ตั้งใจเอาไว้นะคะมันจะมีการพลิกไปพลิกมาหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จะพูดจะเจรจาเรื่องอะไรให้ระมัดระวังให้ดีๆนะคะอย่าไว้ใจมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนที่เข้ามาแบบแปลกๆนะคะรูปแบบไหนตัวท่านเองจะสังเกตได้และเซนส์ของท่านจะแรงความรู้สึกจะบอกได้เลยว่าเอ๊ะคนคนนี้เข้ามา พูดเวอร์ไปไหมหรือว่าเขาจะมาหลอกลวงหรือเขาจะมาชักชวนเราไปใน ไปทำเรื่องราวที่ดีจริงๆหรือจะเป็นตามที่เขาพูดจริงๆสิ่งเหล่านี้แหละค่ะท่านจะสามารถตัดสินใจได้เองในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะอ่านใจคนได้นั่นเองค่ะให้ระมัดระวังคนที่เข้ามานะคะเขาจะมาหลอกลวงหรือว่ากอบโกยผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่านนะคะให้ระวังให้มากๆอย่าไว้ใจใครโดยเด็ดขาดนะคะโดยเฉพาะคนที่เข้ามาชักชวนเรื่องราวต่างๆนะและเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะประสบพบเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตามนะคะตัวของท่านเองจะสามารถแก้ไขได้ตัวเองได้นะคะและที่สำคัญจะสามารถแก้ไขได้ไวขึ้นและตัวท่านเองจะมีไหวพริบสติปัญญาในการแก้ไขกับปัญหาได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะหรือไม่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือช่วยให้คำแนะนำช่วยหาทางแก้ไขให้อะไรประมาณนี้นะคะเรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานยังคอยช่วยเหลือและท่านยังไว้ใจในฝีมือของท่านอยู่นั่นเองนะคะ และช่วงเดือนนี้นะคะท่านจะได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งเกี่ยวกับงานโดยตรงและช่วงเดือนนี้จะมีการพบปะกับผู้คนจากงานสังคมจากงานสังสรรค์ด้วยนะคะจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆด้วยนะคะขออภัยนะคะใครที่ทำมาค้าขายในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการติดต่อกับลูกค้าด้วยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองให้ save ตัวเองให้มากๆอย่าไว้ใจลูกค้าโดยเด็ดขาดนะคะแม้กระทั่งลูกค้าที่ท่านคิดว่าเขาไว้ใจได้และเชื่อถือได้ในช่วงเดือนนี้เป็นอันว่าอย่าไว้ใจใครค่ะอย่าใช้แค่ความไว้ใจเพราะท่านมีดวงจะโดนหลอกโดนโกงหรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองนะคะและอย่าให้ความโลภความอยากมีอยากได้เข้ามาครอบงำอย่าใจใหญ่ทุ่มเงินลงทุนเพราะคำชักชวนของใครบางคนโดยเด็ดขาดนะคะให้ระมัดระวังให้มากๆเรื่องของการลงทุนและเรื่องของการเงินท่านจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างจะมีปัญหายุ่งๆจริงๆนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำมาค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ในช่วงเดือนนี้แต่หากท่านรัดกุมและรอบคอบ save เรื่องผลประโยชน์ต่างๆของท่านดีๆท่านจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ เดือนแล้วนะเอาล่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะการเงินช่วงเดือนนี้เป็นเงินหมุนนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวไม่มีงานที่2ที่3ช่วงเดือนนี้ให้วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายภายในบ้านของท่านจะสูงขึ้นมีดวงจะหมดเงินไปกับงานสังสรรค์รื่นเริงหมดเงินไปกับการเดินทางนะคะทั้งทำงานและท่องเที่ยวกับครอบครัวในช่วงเดือนนี้และให้ระมัดระวังจะมีคนเข้ามารบกวนเรื่องของการเงินค่ะ ฉะนั้นนะคะจะช่วยเหลือใครให้คิดให้มากๆนะคะหรือจะมีคนเข้ามาชักชวนให้ลงทุนอะไรก็ตามให้คิดให้มากๆเดือนนี้ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งค่ะจะช่วยใครก็ขอให้ช่วยเพราะเขาเป็นคนดีนะคะเตือนสติท่านได้เท่านี้ค่ะชาวราศีสิงห์เพราะว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงนะคะชอบช่วยเหลือไม่ค่อยจะปฏิเสธใครมากนักนะคะหากมีใครเข้ามาเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือกลัวท่านจะพลาดและจะมานั่งเสียความรู้สึกในภายหลังนั่นเองนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะได้คืนนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวถึงแม้ว่าท่านจะได้คืนแต่ก็จะไม่ทุกบาททุกสตางค์ที่เขา คือยืมท่านไปนะคะและช่วงนี้มีดวงจะได้เงินเอาละมาพูดเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะคะช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะเช่นได้เงินจากงานพิเศษเงินจากการเจรจาขอความช่วยเหลือหรือว่าเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะคะเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงและที่สำคัญโชคลาภของท่านจะมาจากรหัสบัตรเครดิตรหัสบัตร ATM หรือเลขท้ายในบัตรต่างๆที่ท่านมีนั่นแหละค่ะรวมไปถึงบัตรประจำตัวบัตรพนักงานของท่านด้วยนะคะหรือสมุดบัญชี เลข ท้ายสมุดบัญชีก็จะให้โชคถ้าท่านจะได้นะคะก็จะได้จากสิ่งเหล่านี้แต่บางท่านโชคลาภจะมาในลักษณะที่ว่าจะมีคนช่วยเหลือนะคะหรือท่านจะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่างนะคะเพราะว่าแต่ละท่านนั้นโชคลาภที่ได้จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตาเป็นหลักหรือว่าขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเป็นสำคัญนั่นเองนะคะ ท้ายนี้นะคะขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองตลอดเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะเอาใจช่วยทุกๆท่านนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะเจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ